ท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้นะ ถ้าหากว่าตำบักหุ่งบ่แซ่บแล้วให้ฟังเสียง นี่ ลูกสาวบ้านใดถ้าตำ มักพริกมักพายแบบนี้แหละ ผู้บ่าวอยากเอาเป็นเมียแล้วนะ อันนี้บักเถิกครับ สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วครับ เบิ่งดูลีลากัน พับพยาพอกพอก และได้ข่าวว่าต้มน้ำปลาไว้รอแล้วนี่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 
พี่ครับพี่พี่พี่
ปลาร้าสุกครับ ของนี่อยู่พี่เป็นนะอันนี้ดิบอันนี้สุกครับต้มใส่โอ้สารพัดครับใบตงใบเตย บ่ใส่แต่ผงชูรสอะไร นี่คือเส้นมะละกอครับนี่นี่นี่ เส้นมะละกอ ใส่อย่างอีกมะกะถินบ่
นี่นี่ครับ
ใส่ โอ้มีขั้นตอนเลยพี่น้องอ่ะ
มะเขือเครือ
อืม
มะนาวดิมีบ่อาจารย์นะ
โอ้ยมะนาวอยู่หลังรถนะจุ้ยไปเอามาเนี่ย
ใช่อยู่บ่ล่ะ
โอ้ยก็เอามาอะไรมารอยใส่เข้าไปมะนาวมีเจ็ดแปดหน่วย ห้อยอยู่ อือหือ บ่แซบคราวนี้ไว้แซบปีหน้า อ้าวได้มะนาวแล้วนี่การจะได้มะนาวมีน้ำเยอะๆนี่ต้องรีล้อรีล้อ
ครับ
นี่เขาเรียกว่ารีล้อรีล้อภาษาอังกฤษว่ารีรอ คนเคียงบ่อันนี้นะ
ครับ
เต็มไปด้วยรอยตีนหมา โอ้ยเอาแต่มันจะเป็นไปดอกมันจะแซบนัวเพราะอันนี้ละ โอ้ใส่เครื่องก่อนเนาะ
ครับใส่เครื่องก่อน
โอ้บีบน้ำแตกจูโอ้ยสมแก้วเลยพี่น้องเอ้ย นี่มีการใส่น้ำปลาร้าที่สุกแล้ว จวกเข้าไป โอ้น้ำปลาร้า อือหือ
สังเกตอะไรทุกอย่างแม้กระทั่งทาง
ถาดก็ยังเผาไฟได้เดี๋ยวนี้ ผมมาแม่นเก็บมาจากเมมบ่เมื่อเช้านี่
ข้าอยู่ใต้นี่แล้วนี่
บ่
อืม
อย่าว่าเมมเผาผีเมื่อวานนี้ <laughs> อยู่ บ้านทรงน้ำพุ
นี่ครับ
โอ้เอาตำเลยบัดนี้
เฮาเฮาปรุงนี่ซะก่อน
โอ้ ให้ให้เป็นหัวเชื้อบ่อันนี้
อืมหัวเชื้อแต่เฮายัง
โอ้แค่นี้ก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
บัดแล้วเฮายัง
มาปิกดิบหรือซุกนี่
ดิบครับ
ดิบเนาะเออเอาโอเค
นึกว่าพันจิไล
อันนี้ก็เอาลงแล้วเฮายังปรุงอีกทีหลังจางเค็ม
อ่า
เชฟ
นี่ นี่ส้มตำนี่ส้มตำเอา มันสิส้มอยู่ไสมันหมักหุ่งเดี๋ยวนี้ ไม่ได้มีส้มโอ้มีมักนาวอยู่เนาะ เอาโพะเข้าไป แม่เจ้าเฮือนเห็นแล้วโอ้ย เฮ็ดให้กินก็บ่ยากเนาะ เอามานี่ต่ำแล้วมานี่ โอ้ยเชฟเอซากระเบือใหญ่ โอ้ใหญ่อีหลีบ่เขาว่า พอตก กำหลาผู้ใด
โอ้ยกำลาก้อยกำลาโป้
กำลาโป้ผู้แล้วโอ้ย
พอดูนี่จะมันก็
ตำบักหุ่งนะตาเลิกตาค้างเลยความเผ็ดความแสบนะ
อืม
ซีดอุยเลย อ่ะมึงรู้เป็นไงเลย จืดจืดเผ็ดเค็มจาง หรือว่าหนูแล้วบ่ ว่าได้แล้วนะบ่แม่
อยากยืดแล้ว
เอาปลาแดะใส่เอะเอาเป็นได้บัด หืม น่าจะ แบบว่าผงชูรสเนี่ยไม่ต้องแม่นบ่โอ้ยรุ่นนี้
บ่ได้ใช่
รุ่นนี้ไม่มี ใส่ผงชูรสถือว่าดูถูก ระดับนี้อย่าถามหาผงชูรส ที่จริงมันแซ่บตั้งแต่น้ำปลาแดะไปแล้วได้พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวจำกันมาพริกตอนเด้นะ เออน้ำลายแตกโคบเลย คุณ ตำไปแล้วระหว่างที่ตำช้าๆนี่เขาเรียกว่า
ยุ
ยอก
เนาะนัว
ยอกหรือนวดเนี่ย อันที่ต่ำนะคือกระแทกเออ เขาคือบอกว่าว่าตำมะละกอเนาะเขาคือบอกว่ากระแทกมะละกอเนาะ แล้ววันนี้นะว่าเนียน นี่แหละเขาเรียกว่าเนียนนะ อืม โอ้ยอื่นน้ำลายหลายรอบแล้วได้เดี๋ยวนี้นะ อ่าในการเอาบรรเลงนะบรรเลงนะ มโหรีสลองตำมะฮงนะ คุณ ยังเปรี้ยวไม่พอ เอามะนาวอีกโอ้ยใส่มันหน่วยแล้วเป็นยัง
โอ้มันนวดนี่กินบ่ได้ดอกอาจารย์
เอาแล้วกัน
อืม